การทำสัญญาเข้าเป็นนักเรียนพยาบาลกองทัพบก ประเภททุนส่วนตัวและทุนอผศ บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการทำสัญญามีดังต่อไปนี้ 1. นักเรียนคือผู้ที่มีรายชื่อประกาศผลการคัดเลือก มีสถานภาพโสดอายุ 18-25 ปี และมีสัญชาติไทย 2. ผู้ปกครองโดยชอบธรรม หมายถึงบิดาหรือมารดาที่มีอำนาจปกครองตามกฎหมาย หรือผู้รับบุตรบุญธรรม หรือผู้ปกครองที่ศาลแต่งตั้งเท่านั้น โดยในกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส หรือจดทะเบียนหย่า หรือเสียชีวิต หรือเป็นบุตรบุญธรรมให้นำหนังสือรับรองมาแสดง 3. ผู้ค้ำประกัน สามารถให้บิดาหรือมารดา หรือผู้ปกครองที่ศาลแต่งตั้ง เป็นผู้ค้ำประกันได้ กรณีไม่ใช่บิดาหรือมารดา ผู้ค้ำประกันจะต้องเป็นข้าราชการประจำ อายุไม่เกิน 55 ปีบริบูรณ์ สำหรับนักเรียนทุนอผศหรือทุนองค์การทหารผ่านศึก ภายหลังการทำสัญญากับวพบแล้ว ต้องดำเนินการติดต่อโรงพยาบาลทหารผ่านศึก เพื่อขอนัดทำสัญญากับเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทหารผ่านศึก 4. พยาน ให้พยานลงนามเพียงหนึ่งคนในการทำสัญญาทั้งสองฉบับ ต้องไม่ใช่คู่สมรสของผู้ปกครอง ไม่ใช่บิดามารดา ไม่ใช่ผู้ค้ำประกัน พร้อมแนบสำเนาบัตรประชาชนของพยาน เอกสารประกอบการทำสัญญาประกอบไปด้วยชุดเอกสารทำสัญญา 2 ชุด เอกสารของผู้ทำสัญญา และบิดามารดาหรือผู้ปกครอง และเอกสารของผู้ค้ำประกัน ชุดเอกสารทำสัญญา นักเรียนสามารถดาวน์โหลดหนังสือสัญญาได้จากเว็บไซต์ของวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก หรือ www.rtanc.ac.th หลังจากเข้าหน้าเว็บไซต์แล้ว ให้เลื่อนลงมาที่ช่องประกาศรับสมัคร และสามารถดาวน์โหลดเอกสารทำสัญญาได้จากบริเวณนี้ หลังจากที่ดาวน์โหลดแล้ว เอกสารของทุนส่วนตัวจะมีทั้งหมด 12 หน้า ให้ตรวจเช็คเอกสารให้เรียบร้อย และปริ้นเอกสารแบบหน้าเดียวจำนวน 2 ชุด และให้มีลายน้ำตราสัญลักษณ์วพบในทุกหน้า โดยเอกสารสัญญาจะประกอบไปด้วยผนวกข ผนวกข1 ผนวกข2 เอกสารแนบท้ายสัญญา เอกสารวพบหมายเลข 1 หมายเลข 2 หมายเลข 3 และหมายเลข 4 คำแนะนำในการทำสัญญา ก่อนทำสัญญากรุณาพิจารณาและตัดสินใจอย่างรอบคอบ เพราะหลังจากทำสัญญาแล้วจะไม่สามารถเรียกร้องค่าใช้จ่ายในทุกรายการคืนได้ คำแนะนำในการกรอกเอกสารการทำสัญญา การเขียนตัวเลขในสัญญาให้เขียนด้วยตัวเลขไทยทั้งฉบับ ใช้ปากกาลูกลื่นสีน้ำเงินเท่านั้น กรณีเขียนผิดห้ามใช้น้ำยาลบคำผิด ให้ขีดฆ่าและเจ้าของสัญญาลงชื่อกำกับขวาสุด ถ้าผิดมากกว่า 2 แห่งให้เขียนแผ่นใหม่ ในส่วนของผู้ปกครองโดยชอบธรรม คือบิดามารดาที่มีอำนาจปกครองตามกฎหมาย หากผู้ทำสัญญาบรรลุนิติภาวะแล้วให้ทำเครื่องหมายยติภังค์ในช่องข้อความ ลงลายมือชื่อในท้ายเอกสารทุกฉบับให้เรียบร้อย โดยเว้นลายมือชื่อลำดับสุดท้ายไว้สำหรับอาจารย์ผู้รับทำสัญญา
กรณีที่ผู้ปกครองหรือผู้ค้ำประกันไม่สามารถลงนามด้วยตัวอักษรได้ ให้พิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือขวาหรือซ้ายด้วยหมึกพิมพ์ ตรงช่องลายมือชื่อ พร้อมมีพยานลงนาม2คน
กรณีผู้ค้ำประกันไม่ได้สมรส ไม่ต้องกรอกหน้านี้ให้ขีดคร่อมทะแยงมุมเอกสาร แล้วลงนามกำกับ
เอกสารของผู้ทำสัญญาและบิดามารดาหรือผู้ปกครองโดยชอบธรรม เอกสารของผู้ทำสัญญาที่ต้องเตรียมมา มีดังต่อไปนี้ รวมไปถึงของบิดามารดาหรือผู้ปกครองโดยชอบธรรม
พร้อมสำเนาบัตรประชาชนของพยานที่ลงนามรับรองแล้ว2ฉบับ เอกสารของผู้ค้ำประกันมีดังต่อไปนี้ โดยผู้ค้ำประกันทุกรายจะต้องมีหนังสือรับรองจากหน่วยงาน ระบุตำแหน่งและเงินเดือน กรณีไม่ได้สมรสต้องระบุสถานภาพโสด กรณีสมรสต้องมีเอกสารของคู่สมรส
เอกสารเพิ่มเติม ในกรณีที่ต้องมีการยื่นเอกสารเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ การลงนามรับรองเอกสารให้กระทำดังต่อไปนี้ ให้ขีดคร่อม พร้อมกับระบุว่าใช้เพื่อประกอบการทำสัญญาเข้าเป็นนักเรียนพยาบาลกองทัพบกเท่านั้น และเซ็นสำเนาถูกต้องและลงวันที่
คำแนะนำในเรื่องเอกสารของผู้ทำสัญญามีดังต่อไปนี้
โดยกำหนดการทำสัญญามีรายละเอียดดังต่อไปนี้ การแต่งกายของผู้ที่ได้รับการคัดเลือก ชุดนักเรียน ชุดนักศึกษา หรือชุดสุภาพ
โดยในวันทำสัญญา นักเรียนต้องมาส่งสัญญาด้วยตนเองตามวันเวลาและสถานที่ข้างต้น
หากมีข้อสงสัยติดต่อสอบถามเรื่องการทำสัญญาได้ที่พันโทหญิงแพนนี่ตรีวิเชียร เลขานุการคณะกรรมการทำสัญญาในวันและเวลาราชการ